ก่อนเจริญสุขสวัสดี นะโยคีผู้ปฏิบัติธรรมทุกท่าน นะทั้งผู้เก่าและผู้ใหม่ นะที่ เดินทางมาในวันนี้ นะที่ ขอ สวดมนต์ข้ามปีนะทำความดีข้ามพ.ศ. ซึ่ง นะเป็นวันนี้เป็นวันที่สองของการปฏิบัติ เราก็มีการ เดินจงกรม มีการนั่งสมาธิ มีการเพิ่มบทเรียนในการกราบ สติปัฏฐาน เรามีการเพิ่มระยะเวลาในการปฏิบัติ นะ ก็เป็นไปตามลำดับนะเป็นไปตามลำดับ นะ เรื่องการ ปฏิบัติ ในพระพุทธศาสนาธรรมะของพระพุทธเจ้า ที่จะนำเราท่านทั้งหลายไปสู่ความพ้นทุกข์ นะก็จะต้องเรียนรู้ไปตามลำดับตามลำดับเพราะธรรมะของพระพุทธเจ้า นะย่อมลุ่มลึกไปตามลำดับ นะเหมือนกับ มหาสมุทร เหมือนกับมหาสมุทรที่ ลาดต่ำลงไปตามลำดับตามลำดับ นะธรรมะของพระพุทธเจ้าก็เช่นเดียวกัน นะมีความลุ่มลึกไปตามลำดับลำดับ นั้นในเบื้องต้นเนี่ยเราก็ต้องเรียนรู้กัน ในสิ่งที่หยาบๆเสียก่อน นะใน เบื้องต้นแห่งการปฏิบัตินะในทุกๆครั้งเนี่ย นะพระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ในจังกมสูตร นะว่าภิกษุทั้งหลายนะพึงลุกขึ้น ชำระจิตของตนให้ปราศจากนิวรณ์ ด้วยการเดินจงกรมด้วยการนั่งสมาธิ ในปฐมยาม ภิกษุทั้งหลาย พึงชำระจิตของตนนั้นให้ ปราศจากนิวรณ์ ด้วยการเดินจงกรมด้วยการนั่งสมาธิในมัชฌิมยาม แล้วก็ในปัจฉิมยาม ไปตามลำดับ ฉะนั้นจึงจะเห็นได้ว่า เวลาเราจะเข้ามาประพฤติปฏิบัติเนี่ยทำไมเราจะต้องมาเดินจงกรมก่อนทุกๆครั้ง นะเราก็ทำตามคำสอนของพระพุทธเจ้า นะการเดินจงกรม นะก็คือการเรียนรู้นะในการ เคลื่อนไหวนะไปตามลำดับ เพราะการเรียนรู้เนี่ยต้องอาศัย นะเขาเรียกว่าต้องอาศัยการเรียนรู้ช้าๆนะต การเรียนรู้อะไรก็แล้วแต่ต้องเรียนช้าๆนะให้ไปตามลำดับนะเขามีคาถา นะเป็นบทสวดบทหนึ่งนะ ที่กล่าวว่า สิเนทนังสิเนสิปัง นะสิเนปัน ปัปพะตัง สุรหังนะสิเน กามทัสสะ โกทัสสะอิเมปัญจะอิเมอิเมสิเนสิเนนะว่างั้น นะเขาบอกว่าแปลว่า นะการ หาทรัพย์นะการหาทรัพย์ ต้องค่อยๆเก็บหอมรอมริบไปนะทีละช้าๆทำช้าๆนะการเรียนรู้ศิลปะวิทยานะหรือว่าการเรียนรู้เนี่ยเราก็ต้องเรียนช้าๆนะเรียนไปตามลำดับนะตามขั้นตอน นะเรื่องของความรักนะเราก็ต้องศึกษากันนะทำกันช้าๆนะศึกษากันช้าๆนะในเรื่องของ การตัดสินคดีนะการจะตัดสินใครถูกใครผิด อันนี้ก็ต้องทำช้าๆแล้วก็ประการสุดท้ายนะก็คือการเดินขึ้นภูเขา นะก็ต้องขึ้นช้าๆนะเพราะว่าพระพุทธเจ้าเนี่ย ทรงประทับอยู่ที่เขาคิชฌกูฏ นะต้องเดินขึ้นจาก ภูเขาใครเคยไปอินเดียก็จะรู้ว่าภูเขาคิชฌกูฏนะเป็นอย่างไรนะเพราะว่าจะต้องไปทุกคน นะก็จะต้องเดินขึ้นภูเขาไปนะต้องเดินช้าๆถ้าเราเดินเร็วจะเหนื่อย นะฉะนั้นการเดินจงกรมก็เหมือนกัน นะจะต้องพยายามเดินช้าๆนะเรามาทำความเข้าใจว่าการเดินจงกรมนะคืออะไร การเดินจงกรมก็คือเดินกลับไปแล้วก็เดินกลับมาเหมือนที่เราทำกันเนี่ย เดินกลับไปแล้วก็เดินกลับมากลับไปกลับมาก็เลยเดินจงกรมนะเดินจงกรม นะพระพุทธเจ้าเนี่ยแม้พระองค์ตรัสรู้แล้วนะ พระองค์ก็ยังเดินจงกรมอยู่นะครั้งที่โปรดพระยสกุลบุตร นะพระยสกุลบุตรก็มาบ่นเดินบ่นมาแล้วนะที่นี่วุ่นวายหนอที่นี่ขัดข้องหนอ ที่นี่วุ่นวายหนอที่นี่ขัดข้องหนอเดินผ่านมาพระพุทธเจ้า นะทราบความคิดของพระยสก็เลยบอกในขณะที่พระองค์กำลังเดินจงกรมอยู่ นะก็ทรงตรัสว่าที่นี่ไม่วุ่นวายหนอที่นี่ไม่ขัดข้องหนอเธอจงมาที่นี่เถิดเราจะแสดงธรรมให้ฟัง นะหรือแม้แต่ ภาษาวกของพระพุทธเจ้าเนี่ยพระองค์ก็จะชี้ให้ ภิกษุผู้มาใหม่นะดูนะอย่างเช่นพระอานนท์ก็ดูก่อนอานนท์เธอเห็นไหมนะพระสารีบุตรนะกับพระสาวกนะลูกศิษย์ของท่านนะกำลังเดินจงกรมกันอยู่ นะอย่างนี้เป็นต้นนะพระพุทธเจ้าก็ชี้ให้เห็นแม้แต่ครูบาอาจารย์นะ พระพุทธเจ้าเนี่ยที่ ประเทศอินเดียเนี่ยก็จะมีสถานที่จงกรมนะเขาเรียกว่าที่ตรงนั้นเรียกว่ารัตนจงกรมเจดีย์นะที่พุทธคยา นะที่พุทธคยานะใครเคยไปสถานที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ นะที่เป็นเจดีย์ใหญ่ๆนะข้าง นะนั่นรู้สึกว่าจะอยู่ข้างซ้ายนะข้างซ้าย นะก็จะจัดที่ไว้นะคือเป็นสถานที่ที่พระพุทธเจ้าเดินจงกรมหลังจากตรัสรู้ นะ เดินจงกรมระหว่างต้นศรีมหาโพธิ์กับ รัตนจงกรมเจดีย์ก็คือมีเจดีย์ นะที่เทวดาเขาเนรมิตให้กับพระพุทธเจ้า นะพระองค์ก็ทรงเดินจงกรมอยู่นะเดินกลับไปเดินกลับมาเดินกลับไปเดินกลับมา พิจารณาธรรม นะพิจารณาธรรมอย่างนั้น นะฉะนั้นสมัยนี้เนี่ยครูบาอาจารย์นะเช่นหลวงปู่มั่น นะก็ยังเดินจงกรมนะไม่ว่าจะเป็นสายปฏิบัติสายไหนก็แล้วแต่ต้องเดินจงกรม นะครั้งหนึ่งหลวงปู่มั่นเดินไป ขึ้นไปที่ภูเขา นะท่านก็เดินจงกรมอยู่ชาวป่าชาวเขา นะเดินมาหาของป่าเห็นพระสงฆ์เดินกลับไปเดินกลับมา ก็เลยสงสัยว่าท่านหาอะไร มีความหวังดีอยากจะช่วยหา นะก็มาถามหลวงปู่มั่นว่าท่านหาอะไร อะไรหายหรือเปล่าเดี๋ยวเราจะช่วยหานะ หลวงปู่มั่นก็บอกว่าพุทโธหาย <laughs> พุทโธหายนะแล้วก็บอกเอาช่วยหาหน่อยนะให้ช่วยหาก็คือจะสอนชาวเขานั่นแหละนะให้เดิน หาแล้วก็เรียกไปด้วยนะพุทนะโธพุทโธขวาพุทซ้ายโธขวาพุทซ้ายโธอย่างเงี้ย นะก็สอนชาวเขาไปด้วยนะก็ได้ธรรมะโดยไม่รู้ตัวอย่างนั้น นั้นจะเห็นได้ว่านะการเดินจงกรมเนี่ยมีความสำคัญ นะเป็นลำดับแรกนะที่จะทำให้เราเนี่ยได้เกิดสติเกิดสมาธิเกิดปัญญานะ นั้นพระพุทธเจ้าสอนไว้อย่างไรวิธีการเดินจงกรมในมหาสติปัฏฐานสูตรเนี่ยพระองค์ทรงตรัส ว่าคัจฉันโตวาคัจฉามิติปชานาติ เมื่อเดินอยู่ก็รู้ชัดว่าเดินอยู่นะพระองค์ไม่ได้ทรงตรัสว่าเดินแบบไหนนะ ก็คือให้รู้ชัดว่าเดินอยู่ อย่างที่อธิบายไปวันแรกนะว่าคัมภีร์อรรถกถามหาสติปัฏฐานสูตรเนี่ยนะได้ยกหยิบขึ้นมา การเดินจงกรมเนี่ยว่า นะการเดินเนี่ยไม่ใช่เป็นการเดินของใคร นะการเดินเนี่ยจะต้องไม่มีสัตว์ไม่มีบุคคลไม่มีตัวตนไม่มีเราเขานะจะต้อง เดินแล้วมีความรู้สึกอย่างนี้นั่นแหละก็คือการเดินจงกรมที่ถูกต้องแต่ถ้าเดินแล้วยังมีสัตว์มีบุคคลมียังตัวตนยังมีเรามีเขายังมีเราเดินยังมีเขาเดินอยู่เนี่ยนะไม่ถูกต้องยังมีขาของเรา แสดงไม่ถูกต้องนะคัมภีร์อรรถกถาท่านบอกว่านะแม้เด็กนะแม้สัตว์เดรัจฉานนะที่มันเดินก็คือสุนัขบ้านนะมันเดินมันก็รู้ว่ามันเดิน นะฉะนั้นต้อง นิสสัตโตนิชีโว นะสุญโยนะว่างเปล่าจากความหมายแห่งความเป็นตัวตน นะเวลาเราเดินก็ไม่มีเราเดินขวาย่างหนอ ซ้ายย่างหนอมีแต่เพียงเท้าที่เคลื่อนไป กับใจที่รู้สึกนั่นแหละก็คือการเดินที่ถูกต้อง นะแล้ว ครูบาอาจารย์ นะ บอกวิธีการเดินอย่างไรนะพระมหากัจจายนะเนี่ย ท่านบอกว่า นะเวลาเราเดินเราขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวเนี่ยให้ทำเหมือนกับคนป่วย นะทำให้เหมือนกับคนป่วยเป็นไงคนป่วย นะเวลาจะลุกจะเดินจะ ขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวเนี่ยเขาจะเดินเร็วได้ไหม เขาก็เดินเร็วไม่ได้นะเขาก็จะต้องเดินช้าๆประคับประคองกาย นะของตนของตนไป นะครูบาอาจารย์ยุคหลังนะก็เลยแนะนำให้เดินเหมือนกับเต่า นะเดินเหมือนกับเต่าเดินเหมือนกับหอยทาก นะเดินเหมือนกับตัวสล็อตรู้จักตัวสล็อตไหม ตัวสล็อตมันเป็นสัตว์ของฝรั่งนะกว่ามันจะข้ามถนนไม่ได้ทีโอ้ยมันช้ามากเลย นะมันเหมือนกับ slow motion นะเดินช้าๆนะฉะนั้นเต่าก็เหมือนกันเดินช้าๆแต่ก็ถึงจุดหมาย ถึงจุดหมายได้นะถ้าเร็วเนี่ย อาจจะไม่ถึงจุดหมายนะเหมือนกระต่ายนะแต่ถ้าเต่าเนี่ยคลานไปเรื่อยๆทำเรื่อยๆช้าๆเรื่อยๆนะก็จะทำให้ถึงจุดหมายเพราะว่า ปัญญาก็จะเกิดขึ้น นะปัญญาก็เกิดขึ้นเราก็จะเห็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าอยากให้เรารู้ให้เราเห็นเพราะพระพุทธเจ้าเนี่ยบังเกิดขึ้นมาเพราะสิ่งนี้ สิ่งนี้คืออะไร นะแม้ตถาคตจะบังเกิดหรือไม่ก็ตามนะพระพุทธเจ้าตรัสไว้เนี่ย สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันก็มีอยู่คู่กับโลกอยู่แล้ว แต่เพราะว่าสิ่งเหล่านี้มีอยู่เนี่ยตถาคตจึงเกิดขึ้นมาในโลกนี้ สิ่งเหล่านี้ก็คืออนิจจังทุกขังอนัตตา นะอนิจจังทุกขังอนัตตาก็คือไตรลักษณ์นั่นเอง นะว่าสรรพสิ่งทั้งหลายเนี่ยมีความเปลี่ยนแปลงเป็นธรรมดา นะมีความ นะทนอยู่ไม่ได้นะหรือความเป็นทุกข์ นะสุดท้ายก็คือความไม่ใช่ตัวตนแต่ทำไมเราไม่เห็นสิ่งเหล่านี้ล่ะ เพราะอะไรปิดบังอยู่ นะเขาบอกว่าเพราะมีสามสิ่งเหมือนกันปิดบังอยู่เหมือนกัน นะนอกจากอวิชชาที่มันบังจิตบังใจแล้ว นะ ก็มีสามสิ่งที่บังนะอย่างเช่นทุกข์ นะทุกข์ อะไรอะบดบังทุกข์ไว้ เวลาเราปวดเราชาเนี่ยเจ็บปวดเราเมื่อยเราคันเป็นยังไง นะเราทำยังไงกับความปวดตรงนั้นนอกจากกำหนดแล้ว กำหนดแล้วไม่หาย ทำไงต่อ เราก็ เปลี่ยนอิริยาบถใช่ไหม นั่นแหละก็คือทำให้บดบังทุกข์ไปเขาจึงบอกว่า อิริยาบถบดบังทุกข์นะเราก็จึงไม่เห็นทุกข์ เพราะว่าพอเราทุกข์เนี่ยเราก็เปลี่ยนตลอดเวลา เราเมื่อยเราปวดเราก็เปลี่ยนจากท่านั่งเป็นยืนจากยืนเป็นเดินจากเดินเป็นนั่งจากนั่งเป็นนอน นะแต่ถามว่า ในทุกอิริยาบถเนี่ยปวดเมื่อยนะเป็นทุกข์อยู่ตลอดเวลาหรือเปล่า ถ้าเราสังเกตเราก็จะเห็น นะว่า แม้ในทุกๆอิริยาบถเนี่ยมันก็มีความทุกข์ตลอดเวลา สังเกตไหมนอนปวดไหม ตอนนอนนะปวดไหมถ้าไม่ปวดเราจะพลิกทำไมซ้ายทีขวาทีสังเกตเนาะ นั่งก็ปวดเดินเดินเดินก็ปวดเดินก็เมื่อย นะแล้วมีในอิริยาบถไหนบ้างที่ไม่ปวดไม่เมื่อยมีไหม มันก็ไม่มีแต่พอมันปวดแล้วเป็นไงเราก็เปลี่ยนไง เราจะเลยไม่เห็นความจริงของธรรมชาติ เราจึง พ้นจากความทุกข์ไปไม่ได้ นะเพราะอะไรเพราะว่าเราไม่รู้จักทุกข์นั่นเอง นะเมื่อเราไม่รู้จักทุกข์เราจะไปดับทุกข์ได้ยังไงไม่รู้จักไฟก็ดับไฟไม่ได้ ไม่รู้จักโจรก็จับโจรไม่ได้ นั้นสิ่งที่ปิดบัง นะทุกข์ก็คืออิริยาบถบดบังทุกข์นะสอง นะก็คือ ฆนะ สัญญาคือความเป็นกลุ่มเป็นก้อน นะบดบังความเป็นอนัตตาไว้ นะก็คือความไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน นะบดบังเอาไว้ นะความเป็นกลุ่มเป็นก้อนนี่ไงเป็นกลุ่มเป็นก้อน นะก็คือขันธ์ห้าของเรานี่แหละเป็นกองเป็นกลุ่มเป็นก้อน เลยก็เลยทำให้เรารู้ว่านี่คือตัวเรา นี่อะไรนี่แขนของเรา นี่อะไรนี่คือเข่าเรานี่ขาเรานี่ตัวเรานะมีแต่ตัวเรามีแต่ของเราทั้งนั้นเลย นะแต่ถามว่าถ้าเกิดเป็นแยกออกมาแล้วเนี่ยมันมีไหมตรงไหนที่ว่าเป็นของเรา นะถ้าเราลองดูให้ดีเอาตรงเราชี้ตรงนี้เอาตรงนี้มันเป็นแขน นะตรงนี้มันเป็นขานะนี่มันเป็นลำตัวเห็นไหมมันก็ไม่มีเราอยู่ในนั้นนะ ก็เหมือนรถอะนะเหมือนรถเนี่ยที่เขาเรียกว่ารถเพราะอะไรเพราะมันมีองค์ประกอบส่วนประกอบนะไม่ว่าจะเป็นล้อไม่ว่าจะเป็นตัวถังพวงมาลัย นะต่างๆเครื่องยนต์อย่างนี้เป็นต้น มันรวมกันขึ้นมาเราก็เรียกว่ารถแต่ถ้าเกิดแยกมันออกไปแล้วเนี่ยตรงไหนเรียกว่ารถมีไหม ไม่มีเขาก็จะเรียกว่าอะไรเรียกว่าล้อ นะเรียกว่าตัวถังเรียกว่าพวงมาลัย นะเรียกว่าเครื่องยนต์ต่างๆไม่มีตัวเรียกว่ารถ นะมนุษย์เราก็เหมือนกันนะเพราะจริงๆแล้วมันไม่มีเราอยู่ในนั้นแต่เราไปสมมุติกันจนลืมไป นะแล้วก็ทำให้คิดว่าตัวมันมีตัวเราอยู่นะมีเรายืนเราเดินเรานั่งเพราะอะไรก็มันมีเป็นกลุ่มเป็นก้อนเนี่ยนะ เป็นกลุ่มเป็นก้อนมันก็เลย ปกปิดบังความจริงเอาไว้ไม่ให้เรารู้เห็นความเป็นจริงนี่แหละก็เรียกว่าสิ่งที่ปิดบังนะในเรื่องของอนัตตานะความไม่ใช่ตัวเรา สามก็คือสันตติ นะที่ปิดบัง นะความไม่เที่ยงเอาไว้ นะสันตติก็คือความสืบต่อของรูปนาม นะความสืบต่อของรูปนามเนี่ยให้ประมาเปรียบเหมือนกับอะไรดีล่ะ นะมันก็พัดลมกันแล้วกันนะ <laughs> มันเร็วดีนะมันปุ๊บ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 เลยเราเลยไม่เห็นช่อง นะเราเลยไม่เห็นช่องว่ามันมีสามใบ นะมีอยู่3ใบถ้าเรา เปิดให้มันเบาลงเราก็จะเริ่มเห็นมันทีละใบ3ใบต่างๆนั้นความสืบต่อของรูปนามก็เหมือนกันมันเร็วมากเนี่ยเรายกมือขึ้นมาเราก็รู้ว่าเรายกมือขึ้นมา เราไม่รู้เลยว่าอะไรเป็นรูปอะไรเป็นนาม นะอย่าไปพูดถึงเลยว่าเราจะรู้ว่าความสืบต่อของรูปนามเป็นยังไงนะ ให้ พูดให้สังเกตเห็นง่ายๆคือเหมือนกับ slow motion นะเหมือนภาพยนตร์นะที่ slow motion ปุ๊บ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 นะเราก็จะเห็นแบบ เป็นภาพปุ๊บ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 นะติดต่อกันไปอย่างนั้น นะ ฉะนั้นการที่เราทำอะไรเร็วๆทำเร็วๆเหล่านี้เราจึงไม่สามารถ ที่จะเห็นถึงอนิจจังก็คือความไม่เที่ยงได้ นะเราไม่เห็นความสืบต่อของรูปของนามของรูปนะไม่เที่ยงยังไงนามเนี่ยไม่เที่ยงยังไงนะเราก็เลยไม่สามารถที่จะ พ้นความทุกข์ได้ฉะนั้นเวลาเราเดินจงกรมใช่ไหม นะเราก็ต้องเดินช้าๆเดินช้าๆในคัมภีร์วิสุทธิมรรคเนี่ย พระพุทธโฆษาจารย์ท่านจึงแบ่งการเดินไปเนี่ย แค่เดินก้าวเดียวเนี่ยเราจะต้องมีความรู้รับรู้ได้ นะถึง6ระยะด้วยกัน นะ6ระยะนะในคัมภีร์วิสุทธิมรรคก็บอกว่าอุทธรณะนะอติละหนะ โพสัพพนะสันนิเขมนะสันนิลุมพนะเนี่ยเป็นต้น นะก็หมายความว่าภาษาไทยก็คือ เริ่มตั้งแต่ยกส้นเท้าขึ้นมายกเท้า นะเคลื่อนไปข้างหน้าลงถูก กดนะก็เหยียบลงไปเนี่ยคือต้องรู้ในระยะแค่ก้าวเดียว นะก้าวเดียว ฉะนั้น นะครูบาอาจารย์ในยุคนี้เลย นะนำมาประยุกต์ใช้เป็นการเดิน6ระยะ นะแต่ของเราเนี่ยเดินเพียงแค่ระยะที่1นะ เดี๋ยวก็จะค่อยๆเพิ่มให้นะเพิ่มเรียนรู้ไปตามลำดับแล้วก็จะเพิ่มเป็นระยะที่2 3 4 5 6ไปนะถ้ามีโอกาส นะถ้าเรียนจบ ฉะนั้นการที่ครูบาอาจารย์ท่าน นะแบ่งให้เป็น6ระยะเนี่ยก็เพื่อที่จะอนุเคราะห์แก่จิตของโยคี นะของผู้ปฏิบัติ นะจะได้ดูรู้ไปตามความเป็นจริงทีละ step ทีละ step เพราะการที่เราจะมารู้ทีเดียวเลยเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่าย นะฮะไม่ใช่เรื่องง่ายถ้าเดินขวาย่างหนอเนี่ยเราจะรู้ทั้ง6 step เลยเนี่ยบางทีตรงกลางเรายังไม่รู้เลยบางทีเราก็ลืมเลยใช่ไหมสังเกตนะก็เดินเข้าไปอย่างนั้นเองนะฉะนั้นนะมันต้องอาศัยสติสมาธิปัญญา นะฉะนั้นเวลาวิธีการเดินจงกรมของเราเนี่ยเราจึงต้องเดินช้าๆนะเดินช้าๆบางคนเอ๊ะทำไมต้องเดินช้าด้วยเดินเร็วๆไม่ได้เหรอ นะเพราะถ้าเดินเร็วๆอย่างที่บอกเราก็จะไม่สามารถเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาได้แต่ถ้าเดินช้าๆเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์กับเรา ซึ่งพระพุทธเจ้าเนี่ย สอนให้เราเนี่ยได้มีสติอยู่กับกาย นะที่เรียกว่ากายคตาสตินะ กายคตาสติมีสติอยู่กับกาย เราก็เลยนำอีกพระสูตรหนึ่งมานะที่พระพุทธเจ้าสอนกับภิกษุทั้งหลายเพราะว่า มีพระภิกษุเนี่ยสงสัย นะว่าการมีสติ อันเป็นไปในกายเนี่ยนะทำอย่างไรพระพุทธเจ้าข้า นะพระพุทธเจ้าเนี่ยก็ทรงตัดเป็นอุปมาให้ฟัง นะตัดเป็นอุปมาก็คือ นะมีหมู่บ้านแห่งหนึ่งนะแล้วก็มีหญิงงามนะ ห้าประการด้วยกันผมงามผิวงามฟันงามวัยงาม นะ ก็มาร้องรำทำเพลงอยู่ที่เวทีแล้วก็มีประชาชน ต่างๆคอยดูอยู่ นะในขณะนั้นเองก็มีบุรุษผู้หนึ่งผู้รักตัวกลัวตาย นะถูกผู้ใหญ่บ้านเขาจับได้ นะว่าเป็นโจรเป็นขโมย นะก็เลยนะบังคับนะให้ชายผู้นี้เนี่ยถือ ขันน้ำนะหรือ ขันน้ำที่ มีน้ำนะมีน้ำมันนะเต็มเต็มเปี่ยม นะแล้วก็บังคับให้เดินผ่านมาเนี่ยกลางเวทีเนี่ยหน้าเวทีอย่างเงี้ย นะแล้วก็บอกว่า ให้เดินไปห้ามทำน้ำหกถ้าน้ำหกเมื่อไหร่ นะจะให้เพชฌฆาตที่เดินตามมาข้างหลังเนี่ยสามารถที่จะประหัตประหารตัดหัวได้ทันทีเลย นะพระพุทธเจ้าก็ถามภิกษุทั้งหลายว่าดูความภิกษุทั้งหลาย ชายผู้นี้จะทำอย่างไร นะจะคอยสนใจประชาชนที่ดูมหรสพหรือว่าจะดูกับนางงามนะที่กำลังแสดงฟ้อนรำให้ดู นะภิกษุทั้งหลายก็ต้องทูลตอบว่า นะก็จะต้องพยายามประคับประคองน้ำมันในโถในขันเนี่ย นะไม่ให้หกพระเจ้าค่ะ นะฉันใดก็ฉันนั้นภิกษุทั้งหลายนะสติอันเป็นไปในกายเนี่ยก็เป็นเช่นนั้นนะมีสติเป็นไปในกาย นะขัน นะก็คือ ร่างกายของตนนะส่วนน้ำมันที่อยู่ในนั้นก็คือสติ นะฉะนั้นเวลาเราประพฤติปฏิบัติเห็นไหมเวลาเราเดินจงกรมนั้นทำไมต้องเดินช้าๆถ้าเราเดินเร็วสมมุติว่าเรามีน้ำเต็มเนี่ยถ้าเราเดินเร็วเป็นไงน้ำจะหกไหม นะถ้าน้ำหกเราก็สติมันก็หลุดได้ง่าย นะฉะนั้นเวลาเราเดินจงกรมเราก็เลยเดินช้าๆขวาย่างหนอ ซ้ายย่างหนอนะธรรมดานะของจิตเนี่ยมันไม่อยากดูหรอกนะเดินช้าๆมันเบื่อ นะนั่นคืออุปสรรคแต่ว่ามันจะต้องเป็นอุปกรณ์ นะมันเป็นบททดสอบแรกของโยคีนะถ้าผ่านไปไม่ได้ ก็จะหนีก็จะหายก็จะกลับบ้านไปเป็นธรรมดา นะแสดงว่ายังไม่ถึงพร้อมนะ ฉะนั้นเวลาเดินไปช้าๆขวาย่างหนอเนี่ยกิเลสในใจมันจะโผล่ขึ้นมาเพราะอะไรมัน ถูกเผา นะเขาเรียกว่าอาตาปีนะคือเผากิเลสในใจของเรามันเล่าร้อนมันก็แสดงเป็นความรู้สึกออกมามันเบื่อมันหงุดหงิดมันรำคาญ นะมันง่วงมันซึงมันขี้เกียจนะเดินอย่างเงี้ย นะเพราะฉะนั้นต้องกำหนดเดินอยู่ก็ต้องกำหนดนะไม่ใช่ไม่กำหนดเบื่อหนอเบื่อหนอเดินก็สักแต่ว่าเดินไปเพราะเราเดินเป็นหมู่เป็นคณะ นะถ้าเราเดินเดี่ยวเดี่ยวแยกเดี่ยวเนี่ยเราต้องหยุดแล้วกำหนดให้มันหายก่อน นะหายออกจากใจแล้วค่อยเดินต่อนะอย่างนั้นแต่เราเดินกันเป็นหมู่คณะเราก็กำหนดไปเรื่อยๆนะจนกว่ามันจะหายไปเดินก็สักแต่ว่าเดินไป นะอย่างนั้นนะฉะนั้น เราเดินจงกรมเนี่ยต้องเดินช้าๆนะจึงจะได้อานิสงส์ของการเดิน นะซึ่งพระเจ้าตรัสไว้ในจังกมสูตร นะว่าถ้าเราเดินจงกรมนะเดินได้ดีแล้วเนี่ยนะเราก็จะได้อานิสงส์นะ5ประการด้วยกัน นะหนึ่งก็คือ อัฏฐานคโมโหติ นะก็คือเป็นผู้อดทนต่อการเดินทางไกล นะเราก็จะสามารถเดินทางไกลได้เหมือนพระพุทธเจ้า นะเดินทรงเดินไป นะ โปรด นะพระสาวกเนี่ยนะเดินไกลมากนะก็ยังไป นะบางทีเดินถึง2 เดือนก็ไปนะตั้งแต่พระองค์ตรัสรู้แล้วไปโปรดปัญจวัคคีย์ วันที่ตรัสรู้ก็คือวันวิสาขะเดือน6ใช่ไหม แล้ววันที่โปรดปัญจวัคคีย์เดือนไหนจำได้ไหม ชาวพุทธ <laughs> นะวันอะไรเอาวันอะไรดีกว่านะที่โปรดปัญจวัคคีย์แล้วมีพระสงฆ์ครบ นะพระรัตนตรัยพระสงฆ์บรรลุธรรมเป็นองค์แรกพระอัญญาโกฏัญญา วันอะไรดีกว่าจำได้ไหม มีอาใบให้วันมาฆบูชาวิสาขบูชา อาสาฬหบูชา เอาแค่นี้พอเนี่ยเอา3 วันนี้พอเดี๋ยวเยอะเดี๋ยวงง นะวิสาขบูชาเนี่ยเอาวิสาขบูชาก็คือวันที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้ว นะเอาคราวนี้เหลือ2 วันแล้วเหลือมาฆะกับอาสาหะ วันอะไร วันอาสาหบูชาอาสาฬหะหรือ อาสาฬหบูชานะก็คือเป็นวันที่พระสงฆ์เนี่ยเกิดขึ้นองค์แรกในโลกเพราะพระพุทธเจ้าเสด็จไปโปรดใช้เวลากี่เดือนเห็นไหมพระพุทธเจ้าเสด็จดำเนินไป ตรัสรู้เดือน6วันอาสาหบูชาเดือน จำไม่ได้แล้วนะเดือน8นะเดือน8นะเดือน8ก่อนเข้าพรรษาเนาะ พระองค์ใช้เวลา เดินอยู่เกือบ2 เดือนใช่ไหม นะ เพราะเป็นอานิสงส์การเดินจงกรมนั่นเองนะเป็นผู้อดทนต่อการเดินทางไกล2ประธานนะขโมโหตินะ เป็น ทำให้เกิดความเพียรขึ้นมาดังนั้นการเดินจงกรมเนี่ยจะทำให้เราได้ความเพียรนะสังเกตไหมเพียรทางกายเพียรทางใจ นะกายเคลื่อนไหวใจรับรู้นะใจตามรู้อาการเคลื่อนไหวของเท้าเคลื่อนไหวขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอ นะมันก็มีความเพียรทางกายก็คือเราได้เดิน ความเพียรทางใจก็คือความขยันในใจในกำลังตามกำหนดรู้ขวาบ้างซ้ายบ้างขวาบ้างซ้ายบ้าง นะจึงทำให้เกิดความเพียร นะ ประการที่สามเนี่ยประการที่สามก็คือ นะ อัปปาพาโทโหติก็คือ นะโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยไม่ค่อยมีนะเพราะอะไรเพราะร่างกายแข็งแรงการเดินจงกรม ก็เป็นการออกกำลังกายนะของพระภิกษุสงฆ์ใน พระพุทธศาสนานะพระสงฆ์จึงเดินจงกรมบ้างเดินบิณฑบาตบ้าง นะเหล่านี้เป็นต้น นะก็จะทำให้ร่างกายเนี่ยแข็งแรง นะร่างกายแข็งแรงนะโรคภัยไข้เจ็บก็ไม่ถามหา นะประการที่สี่ก็คือขายิเต สายิเต อสิเต สัมปชานคาลีโหติ สัมมาปรินามังโหติ นะก็คือ อาหารที่เรากินไปเนี่ยนะก็จะย่อยได้ง่าย นะฉะนั้นเวลาเราทานอาหารเสร็จนะเช้าก็ดีเพลก็ดีเราก็ควรจะเดินจงกรมสักนิดหน่อยก่อนนะ เดินจงกรมนะก็จะทำให้เกิดกระบวนการเผาผลาญทางร่างกาย นะอาหารที่เรากินไปที่เรากำหนดไม่ละเอียดมันก็จะเป็นเม็ดนะใหญ่ๆนะเราก็จะย่อยได้ง่ายขึ้นนะอย่างนั้นประการที่5เนี่ยสำคัญที่สุดเลย นะ จังกเมสมาธิ จิรัตถิโกโหติ นะก็คือสมาธิที่ได้จากการเดินจงกรมจะตั้งได้อยู่นาน นะนี่คือเป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะเพราะว่าสมาธิ ในการเดินจงกรมอย่างที่บอกอะเราเดินขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอจิตของเราจะต้องจดจ่ออยู่กับเท้าที่เคลื่อนไหว นะถ้าสามารถจดจ่อได้อย่างต่อเนื่องตลอดเวลานั่นหมายความว่าสมาธิของเราเนี่ยตั้งมั่นได้ดีแล้วเป็นไงรู้ไหมเวลาเรานำมานั่งเนี่ยจิตของเราก็จะจดจ่อกับท้องให้ดีพองหนอยุบหนอพองหนอยุบหนอถ้ามีอารมณ์แทรกอย่างอื่นปุ๊บเนี่ยก็จะไม่หลุดนะไม่หลุดหมายความว่ามีสติกำหนดทันทีนะได้ยินหนอได้ยินหนอได้ยินหนอพอเสียงอย่างเงี้ยดับไปก็กลับมาพองหนอยุบหนอพองหนอยุบหนอคือจะไม่ค่อยหลุดนั่นเองนะมีสติกำหนดได้ตลอดเวลา นะฉะนั้นการเดินจงกรมเนี่ยถ้าเราเดินได้ดีนั่งก็จะได้ดีนะมันเหมือนกับซีดีอ่ะ ถ้าเราเดินไม่ดีนั่งก็จะไม่ดีนะซีดีที่ตกล่อง นะเราเดินไปขวาย่างหนอแล้วเราขาดการกำหนดพอรู้สึกตัวอีกทีเรามากำหนดเดินต่อไป แล้วก็ไป ลืมอีก ลืมอยู่เป็นพักเป็นพักอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกตัวเป็นพักเป็นพักเงี้ยเวลาเรานั่งก็จะเหมือนกันนะรู้สึกตัวเป็นพักพอรู้สึกตัวแล้วก็ลืมคิดไปนู่นนี่นั่นเสร็จแล้วก็ปุ๊บกลับมารู้อีกนะรู้อีกรู้อีกทีนะ ลืมอีกรู้อีกที สุดท้ายก็พอสมควรกับเวลาแล้ว นะก็เลยรู้สึกตัวตรงนั้นนะ ฉะนั้นการเดินจงกรมได้ดีเนี่ยนั่งก็จะได้ดีด้วย นะแต่ว่าเราต้องเดินช้าๆนะใจเย็นๆขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอนะเดินจงกรมนะตามรู้ตามกำหนดให้ดี นะฉะนั้นเมื่อเราปฏิบัติแล้วนะเดินจงกรมต้องฉลาดนะเรื่องเดินจงกรมนี่ก็ ปฏิบัติธรรมแล้วต้องฉลาดนะไม่ใช่ว่าเดินจงกรมเสร็จแล้วเรากลับไปบ้านไปเรายังไปเดินจงกรมอยู่ก็อันตรายนะเดินจงกรมข้ามถนนเงี้ยขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอ10 ล้อไปกินก็มาโทษอาจารย์ไม่ได้นะ <laughs> ปฏิบัติธรรมแล้วต้องฉลาดเหมือนเพื่อนของอาตมานะท่าน ปฏิบัติด้วยกันนะที่วัดพระทันตะนะจากนั้นท่านก็ไป อยู่ที่บ้าน นะไปอยู่ที่บ้าน นะไปอยู่ที่บ้าน นะไปอยู่